สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปชมภาพผนังโบสถ์และวิหารภาพที่3ค่ะ วิวาหมงคลปริวัติ พระราชพิธีมงคลราชาภิเษกสมรส สมเด็จพระเจ้าสุทโธทนะกับสมเด็จพระนางสิริมหามายาได้จัดขึ้นที่อโศกราชอุทยานแห่งเทวทหนคร ส่วนพระนางสิริมหามายาทรงเครื่องแล้ว ก็เสด็จไปสู่พระราชอุทยาน พร้อมด้วยหมู่ขัตติยกัญญาเป็นบริวาร100,000 มีสมเด็จพระอัญชนาธิปราชพระราชบิดากับพระนางสุนันทาเทวีพระราชชนนีเสด็จตามขบวนไปด้วย ประชาชนพลเมืองก็มาห้อมล้อมมหาวิวาหมงคลมณฑปอยู่โดยรอบ ทรงยับยั้งอยู่ในมณฑปโรงราชพิธี มีการมหรสพครบถ้วนไตรมาสจึงได้เสด็จกลับไปยังพระนครกบิลพัสดุราชธานี สมเด็จพระเจ้าสีหหนุราชจึงทรงประกอบมงคลราชาภิเษกกษัตริย์ทั้งสอง ขึ้นครองสิริราชสมบัติแทนพระองค์ สมเด็จพระเจ้าสิริสุทโธทนะมหาราช ก็เสวยมไหสวริยราชสมบัติ สืบสันติวงศ์กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริมหามายาราชเทวี เป็นบรมสุขจนเกิดพระราชโอรสคือสิทธัตถราชกุมาร คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ